ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 789 เริ่มการประลอง ตอนที่ 4 ผู้เยาว์คนนั้นมองอูเสือที่เดินช้าๆเข้าไปจับสลากตาค้าง สีหน้าของเขาไม่ยินดีเลยสักนิด แต่เป็นความกลัวสุดขีดจนอยากจะร้องไห้มากกว่า เอ๊ะ นี่มันเรื่องตลกอะไรกันเนี่ย ทำไมข้าต้องต่อสู้กับเจ้าสัตว์ประหลาดนั้นด้วย เมื่อคิดย้อนกลับไปในวันงานเลี้ยงที่วังขององค์รัชทายาท เขากับเพื่อนศิษย์คนอื่นๆอีกหลายคน ได้เข้าไปหาเรื่องอูเสือในสวน แต่กลับจบลงด้วยการวิ่งหนีหางจุกตูด ภาพเหตุการณ์ในวันนั้นได้บอกเขาว่าชะตากรรมของเขาในศึกประลองวิญญาณปีนี้จบสิ้นลงแล้ว ให้ตายเถอะ เด็กนั่นมีพลังขั้นสีเขียวนะ ขั้นสีเขียวเลย แล้วคนที่มีพลังขั้นสีส้มกระจอกกระจอกอย่างเขา จะไปทำอะไรกับเจ้าสัตว์ประหลาดนั้นได้กันล่ะ สิ่งที่ผู้เยาว์คนนั้นอยากจะทำมากที่สุดในตอนนี้ก็คือ ร้องไห้ซะมากกว่า ถ้าถามเขาว่าใครคือคู่ต่อสู้ที่เขาไม่อยากสู้ด้วยมากที่สุดในรอบแรกนี้ คำตอบย่อมไม่ใช่ฉูหลิงเย่ แต่จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากสัตว์ประหลาดที่บ่มเพาะพลังวิญญาณได้รวดเร็วจนบ้าคลั่งนี้ต่างหากล่ะ ซึ่งคนอื่นๆนั้นไม่รู้ถึงพลังของอูเสวีย แต่เจ้าพวกโชคร้ายจากสำนักศึกษาผู้พิชิตมังกร มีโอกาสได้เห็นระดับขั้นพลังวิญญาณของอูเสวีย ข้อมูลที่น่าจะเป็นประโยชน์นี้ กลับทำให้ศิษย์ของสำนักศึกษาผู้พิชิตมังกร อยากจะเอาหัวโขกกำแพงไปซะให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย ถ้าตอนแรกเขาไม่รู้ระดับพลังขั้นของอูเสวีย เขาอาจจะคิดแบบเดียวกับคนอื่นๆ และพอใจมากที่จะได้บทขยี้คู่ต่อสู้ ที่จะทำให้เขาได้รับชัยชนะอย่างง่ายดาย แต่ทว่าตอนนี้เขากำลังคิดว่าคนที่จะถูกบทขยี้อย่างง่ายดายคงเป็นตัวของเขาเองอย่างแน่นอน ศิษย์ของสำนักศึกษาผู้พิชิตมังกรทำได้เพียงแค่ร้องไห้อยู่ภายในใจ ด้วยสีหน้าที่ซีดเซียว แต่สีหน้าที่ย่ำแย่นั้นกลับทำให้ผู้เยาว์คนอื่นๆมองไปอีกแบบ อย่างที่คิด ศิษย์ของสำนักศึกษาผู้พิชิตมังกรคงรู้สึกว่าเป็นการเสียศักดิ์ศรีสำหรับพวกเขา ดูสิ คนนั้นหน้าเขียวแล้ว เขาต้องแค้นใจที่คู่ต่อสู้เป็นเด็กอ่อนแอแบบนั้น ซึ่งไม่มีความท้าทายอะไรเลย ผู้เยาว์คนหนึ่งกระซิบอย่างรอบรู้ พร้อมกับแอบมองศิษย์ของสำนักศึกษาผู้พิชิตมังกรที่หน้าขาวซีด และผู้เยาว์ที่ยืนถัดจากเขาก็พยักหน้าอย่างเห็นด้วย สำนักศึกษาผู้พิชิตมังกรไม่ใส่ใจเรื่องโชคหรอก จากที่ข้าเห็น นอกจากชูหลิงเย่ของสำนักศึกษาธงศึกแล้ว เขาก็ไม่คิดว่าจะมีใครที่นี่เป็นคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมได้อีก การประลองกับเจ้าหนูตัวเล็กแบบนั้น อาจจะเป็นการดูหมิ่นเขาอย่างที่สุดเลยก็ว่าได้ พวกผู้เยาว์ก็พากันพูดจาเรื่อยเปื่อยโดยไม่รู้ความจริง พวกเขายังคงยกย่องศิษย์จากสำนักศึกษาผู้พิชิตมังกรต่อไปโดยไม่รู้ว่า ในใจของชายผู้น่าสงสารคนนั้นกำลังร้องไห้เป็นสายเลือดอยู่ เฮ้ย พวกเจ้าต้องล้อเล่นแน่ หลังการต่อสู้นี้ คนที่จะขายหน้าก็คือเขาที่มาจากสำนักศึกษาผู้พิชิตมังกรต่างหากล่ะ ในขณะที่ทุกคนกำลังรู้สึกว่าอูเสือจะพ่ายแพ้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยศิษย์ของสำนักศึกษาผู้พิชิตมังกรก็กำลังรู้สึกสงสารตัวเอง ส่วนอีกคนหนึ่งก็กำลังรู้สึกกังวลแทนอูเสวีย หลังจับสลากเสร็จแล้ว การประลองก็เริ่มขึ้นด้วยผู้แข่งขันที่จับได้หมายเลขหนึ่ง ส่วนคนที่เหลือก็เฝ้าดูอยู่ด้านข้าง ใครก็ตามที่ได้ขึ้นประลองเป็นคู่แรก ก็จะรู้สึกประหม่าเป็นอย่างมาก ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนเดินขึ้นมาบนเวทีภายใต้ความกดดันอย่างที่สุด ไหล่ของพวกเขาสั่นอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่คนดูทั้งหมดก็พากันหาที่นั่ง สำหรับคนที่จับสลากได้หมายเลขสูงๆ พวกเขารู้ว่าวันนี้ยังไม่ถึงตาของพวกเขาหรอก แต่ก็ยังไม่ไปจากสนามประลอง เนื่องจากต้องการอยู่ดูการต่อสู้ เพื่อทำความเข้าใจพลังและรูปแบบการโจมตี ที่ศิษย์คนที่เข้ารอบใช้ให้ดียิ่งขึ้น เพราะไม่ว่าศิษย์คนไหนได้เข้าไปในรอบต่อไป ก็อาจจะกลายเป็นคู่ต่อสู้คนต่อไปของพวกเขาก็ได้ รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง คำกล่าวโบราณที่ใช้ได้ตลอดกาล อย่างไรก็ตาม ทันทีที่การประลองคู่แรกเริ่มขึ้น อูเสือก็เดินตรงไปยังทางออกทันที ดูไม่สนใจที่จะทำความเข้าใจคู่ต่อสู้ในอนาคตเลยแม้แต่น้อย การจากไปของอูเสียก็เป็นที่สังเกตเห็นของผู้ชมมากมายที่รวมตัวกันอยู่รอบเวทีประลอง ในเมื่อนางเป็นคนเดียวในลานประลองที่เดินออกไป จึงไม่มีใครสะดุดตาคนไปมากกว่านี้แล้ว ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 790 เริ่มการประลอง ตอนที่ 5 เจ้าเด็กนั่นรู้ตัวว่าไม่มีโอกาสชนะละสินะ กระทั่งจะอยู่ดูพอเป็นพิธีก็ยังไม่ทำเลย ผู้เยาว์บางคนพูดเย้ยหยัน พวกเขาบางคนก็รู้แน่แก่ใจว่าจะไม่รอดในศึกประลองวิญญาณรอบแรก แต่ไม่ว่าพวกเขาจะอ่อนแอแค่ไหน อย่างน้อยพวกเขาก็ไม่เดินจากไปอย่างโจ่งแจ้งแบบนี้ เพราะนั่นมันจะเป็นการแสดงให้เห็นถึงความอับจนหนทางของตัวเองเท่านั้น อย่างน้อย การดูอยู่ก็จะทำให้ได้ประสบการณ์บางอย่าง ถึงจะเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะชนะ แต่ก็ได้เรียนรู้บางอย่างในศึกประลองวิญญาณครั้งนี้ การเห็นคนทำตัวอย่างที่อูเสวียทำ เดินจากไปโดยไม่แม้แต่จะดูการต่อสู้สักครั้ง เป็นสิ่งที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย <laughs> ข้าน่ะ ไม่คิดว่าเขาจะตั้งใจหยาบคายหรอก แต่การจับสลากได้หมายเลขเดียวกับศิษย์พี่หลินแบบนี้ เขาคงกลัวมากจนอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แค่นั้นแหละ ผู้เยาว์ตัวผอมคนหนึ่งที่นั่งอยู่ใกล้กับศิษย์ของสำนักศึกษาผู้พิชิตมังกรพูดขึ้นเสียงดัง เมื่อเห็นว่าอูเสวียเดินออกไปจากสนามประลอง เขาก็อยากให้มีคนได้ยินเขาแสดงความชื่นชมต่อศิษย์ของสำนักศึกษาผู้พิชิตมังกร ศิษย์พี่หลินต้องทำให้เขากลัวมากแน่ๆเลยข้าเดาว่าพอถึงเวลาขึ้นเวทีเขาอาจจะยอมแพ้โดยไม่สู้แล้วก็สละสิทธิ์เลยก็ได้นะ ผู้เยาว์อีกคนก็พูดขึ้นมาเสียงดังอย่างไม่ยอมแพ้ที่จะเลียแข้งเลียขาอย่างน่าไม่อาย พวกเขาต่างก็มาจากสำนักศึกษาเล็กๆและรู้พลังของตัวเองดีว่าแข็งแกร่งไม่พอสำหรับที่นี่เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะทำผลงานออกมาได้ดีเป็นที่น่าภูมิใจ ดังนั้นพวกเขาจึงคิดที่จะประจบสอพลอศิษย์จากสำนักศึกษาใหญ่ๆและมีชื่อเสียงเป็นที่เคารพนับถือด้วยความหวังว่าจะสามารถได้รับผลประโยชน์อะไรบ้างในอนาคตจากการรู้จักกับพวกหัวกะทิเหล่านี้ ส่วนฉูหลิงเย่จากสำนักศึกษาธงศึกนั้นนางเป็นผู้หญิงถ้าพวกเขาเข้าหานางแบบใจกล้าหน้าด้านก็อาจจะถูกตบกลับมาก็ได้ดังนั้นสำนักศึกษาผู้พิชิตมังกรจึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดที่นี่เห็นได้จากจำนวนศิษย์ที่รายล้อมศิษย์ของสำนักศึกษาผู้พิชิตมังกรทุกคนต่างกระหายที่จะพาตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับเขา มุมปากของหลินฉีที่มาจากสำนักศึกษาผู้พิชิตมังกรก็เริ่มกระตุกเขามองดูศิษย์กลุ่มใหญ่รอบตัวของตนเองที่พากันยกย่องเชิดชูเขาแต่เขากลับไม่สามารถรู้สึกปลาบปลื้มยินดีได้เลยแม้แต่น้อย เฮ้อ ดูพอเป็นพิธีอะไรเล่าเจ้าพวกบ้าเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นน่ะไม่อยากจะเสียเวลากับการประลองนี้นะสิในสายตาของผู้ใช้พลังขั้นสีเขียวพวกขั้นสีแดงกับขั้นสีส้มก็เป็นเหมือนเด็กเล่นกันเท่านั้นแหละมันก็แค่เสียเวลาดูเท่านั้นเองเฮ้ยเจ้าพวกบ้า หลินฉีในตอนนี้พบว่ากระทั่งจะหลั่งน้ำตาก็ยังไม่สามารถทำได้เขาพยายามจะวางมาดนิ่งๆต่อหน้าทุกคนหูของเขาเองก็ยังได้ยินคำประจบสอพลออย่างชัดแจ้งทุกอย่างถ้านี่เป็นวันอื่นเขาคงเอนหลังฟังคำชื่นชมทั้งหมดอย่างมีความสุขแต่ในตอนนี้เขาไม่มีอารมณ์เลยจริงๆเขาไม่สงสัยเลยสักนิดว่าหลังการประลองของเขากับอูเสวียเขาจะอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเศร้าแค่ไหน ก็ถ้าต้องถูกผู้ใช้พลังขั้นสีเขียวตบหน้าต่อหน้าผู้คนคำยกย่องชมเชยทั้งหมดในวันนี้มันก็จะทำให้เขาตกสู่ขุมนรกที่ลึกยิ่งขึ้นภายหลังจากวันที่อูเสวียกระทืบเขาเล่นนั่นเอง เพียงแค่คิดก็ทำให้เขามองเห็นโศกนาฏกรรมที่กำลังใกล้เข้ามาด้วยความคิดที่ว่า อีกไม่กี่วันข้างหน้าเขาก็จะถูกอูเสวียทารุณและต้องขายหน้าต่อหน้าทุกคน หลินฉีแทบจะไม่สามารถทนอยู่ในลานประลองต่อไปได้การที่ต้องเผชิญหน้ากับอูเสวียแทบจะทำให้เขาอยากฆ่าตัวตายเลยและเมื่อคิดย้อนกลับไปถึงเรื่องที่เกิดขึ้นที่วังขององค์รัชทายาทที่เขากับเพื่อนๆได้ไปหาเรื่องอูเสวียแล้วนั้นเขาก็ยิ่งกลัวว่าอูเสวียจะจำได้และเอามาลงกับเขาในการประลองครั้งนี้เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วหลินฉีจึงนั่งเฉยๆต่อไปไม่ได้เขากระโดดขึ้นจากที่นั่งทันทีและวิ่งไล่ตามอูเสวียไปอย่างบ้าคลั่ง ไม่มันต้องไม่เกิดขึ้นอย่างน้อยก็ต้องพยายามเอาตัวรอดไว้ก่อน การรีบร้อนจากไปอย่างกระทันหันของหลินฉีทำให้คนอีกผู้หนึ่งตกใจจนกวาดเอาศิษย์คนอื่นกระเด็นออกไปและยังไม่ทันที่เสียงโวยวายจะเงียบลงชูหลิงเย่ก็ลุกขึ้นวิ่งออกไปจากลานประลองด้วยเช่นกัน คนสามคนที่ออกจากลานประลองตามกันไปติดๆทำให้พวกผู้เยาว์ในลานประลองเขตที่หนึ่งพากันสับสนงุนงง พวกเขามองหน้ากันอย่างสงสัย ก่อนจะหันกลับมาจดจ่ออยู่กับการต่อสู้บนเวทีตรงหน้าอีกครั้ง